ถ้าเราบอกว่าตลาดซื้อขายไม่ใช่สถานที่เล่นพนัน แต่คือท่อของสภาพคล่องระดับโลก คุณอาจรู้สึกว่ามันเกินจริง แต่ความจริงมันเรียบง่ายกว่านั้น ทุกครั้งที่คุณเห็นราคาขึ้นหรือลง คุณกำลังเห็นผลลัพธ์ของโครงสร้างบางอย่าง ไม่ใช่เพียงอารมณ์ของผู้คน และถ้าโครงสร้างนั้นทำงานต่างออกไป ราคาที่คุณเห็นก็จะต่างออกไปด้วย คนส่วนใหญ่มองตลาดซื้อขายผ่านหน้าจอราคา เห็นกราฟขึ้นลง แล้วสรุปว่าโลกการเงิน คือเกมของการคาดเดา แต่ในความเป็นจริงตลาดซื้อขาย คือระบบจัดคิวของคำสั่งซื้อ และคำสั่งขายที่ต้องทำงานอย่างแม่นยำ มันไม่ตัดสินใจว่าอะไรควรแพงหรือถูก มันเพียงจัดลำดับ และจับคู่ตามกฎที่ตั้งไว้ ถ้าไม่มีระบบนี้ ราคาจะไม่เกิดขึ้นอย่างมีระเบียบ และตลาดจะไม่สามารถทำหน้าที่ค้นหาราคาได้ การค้นหาราคาไม่ใช่กระบวนการลึกลับ แต่มันคือผลจากการจับคู่คำสั่งที่เสนอซื้อและเสนอขาย และการจับคู่ที่รวดเร็ว และยุติธรรม คือหัวใจของความน่าเชื่อถือในตลาด สิ่งที่สื่อกระแสหลักมักพูดถึงคือกำไรขาดทุน แต่สิ่งที่แทบไม่มีใครพูดถึง คือเครื่องยนต์ที่อยู่เบื้องหลัง เครื่องยนต์นี้เรียกว่าเครื่องจับคู่คำสั่งซื้อขาย และมันคือสมองของตลาด ถ้าเครื่องยนต์นี้ช้าไม่แม่นยำ หรือไม่โปร่งใส ตลาดจะสูญเสียความไว้วางใจทันที ลองจินตนาการว่ามีคำสั่งซื้อ 100,000 คำสั่ง ในเวลาไม่กี่วินาที ทุกคำสั่งมีราคาและปริมาณต่างกัน ระบบต้องประทับเวลา ต้องเรียงลำดับ และต้องตัดสินว่าคำสั่งใดควรถูกจับคู่ก่อน ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจทำให้บางคนได้เปรียบ หรือเสียเปรียบโดยไม่ตั้งใจ นี่คือเหตุผลที่ความเร็วสำคัญ ไม่ใช่เพราะมันดูทันสมัย แต่เพราะมันสร้างความเป็นธรรม ถ้าคำสั่งของคุณถูกประมวลผลช้ากว่าของคนอื่น คุณอาจพลาดราคาที่ดีที่สุด และถ้าความล่าช้านั้นเกิดขึ้นซ้ำๆ ผู้เล่นมืออาชีพจะย้ายไปยังตลาดที่เร็วกว่า เครื่องจับคู่คำสั่งซื้อขายทำงานด้วยหลักการพื้นฐาน2อย่าง ลำดับราคาและลำดับเวลา คำสั่งที่เสนอราคาดีกว่าจะถูกจับคู่ก่อน และถ้าราคาเท่ากัน คำสั่งที่มาก่อนจะได้สิทธิ์ก่อน กฎนี้ดูเรียบง่าย แต่การทำให้มันทำงานได้ ภายใต้ปริมาณมหาศาล คือความท้าทายทางวิศวกรรม เมื่อปริมาณคำสั่งเพิ่มขึ้น ระบบต้องรองรับข้อมูลจำนวนมากโดยไม่สะดุด ถ้าระบบล่มแม้เพียงไม่กี่นาที ความเสียหายอาจนับเป็นหลักพันล้านบาท เพราะตลาดการเงินไม่หยุดรอ และความเชื่อมั่น ไม่สามารถรีสตาร์ทได้ง่าย เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ นี่คือจุดที่ตลาดซื้อขายต่างจากคาสิโน คาสิโนออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของได้เปรียบ แต่ตลาดซื้อขายออกแบบมาเพื่อให้กฎทำงานเหมือนกันกับทุกคน ความเป็นธรรมเชิงโครงสร้าง คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นยอมเข้าร่วม เมื่อแพลตฟอร์มหนึ่งมีเครื่องยนต์ที่เร็วกว่า ผู้เล่นมืออาชีพจะสังเกตเห็นก่อนใคร ผู้เล่นเหล่านี้ไม่ได้มองกราฟเพียงอย่างเดียว เขามองความหน่วงเวลาและความเสถียรของระบบ ถ้าพบว่าระบบตอบสนองเร็วกว่า เขาจะส่งคำสั่งผ่านแพลตฟอร์มนั้นมากขึ้น เมื่อผู้เล่นมืออาชีพเข้ามา ปริมาณซื้อขายจะเพิ่ม และส่วนต่างราคาระหว่างซื้อกับขายจะแคบลง เมื่อส่วนต่างแคบลง ผู้เล่นทั่วไปจะรู้สึกว่าราคาใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้น นี่คือวงจรของสภาพคล่องที่เติบโตด้วยตัวมันเอง สภาพคล่องคือความสามารถในการซื้อหรือขายได้ทันที โดยไม่กระทบราคามากเกินไป ถ้าสภาพคล่องสูง คุณสามารถทำธุรกรรมมูลค่าหลายล้านบาท โดยไม่ทำให้ราคาผันผวนรุนแรง แต่ถ้าสภาพคล่องต่ำ คำสั่งเล็กๆ ก็อาจทำให้ราคากระโดดได้ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล ตลาดซื้อขายไม่ถูกจำกัดด้วยสถานที่ตั้งอีกต่อไป ผู้ใช้จากหลายประเทศสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มเดียวกันได้ และรวมสภาพคล่องไว้ในจุดเดียว นี่ทำให้ตลาดดิจิทัลเติบโตเร็ว กว่าโครงสร้างแบบดั้งเดิมที่ผูกกับภูมิศาสตร์ ตลาดหุ้นแบบดั้งเดิม ต้องผ่านกระบวนการอนุญาตและโครงสร้างกฎหมายหลายชั้น การขยายตัวจึงค่อยเป็นค่อยไป และมักจำกัดในขอบเขตประเทศ ในทางตรงกันข้ามแพลตฟอร์มดิจิทัล สามารถเริ่มต้นจากผู้ใช้ไม่กี่พันราย แล้วขยายสู่ผู้ใช้หลายล้านราย ภายในไม่กี่ปี เมื่อคุณเลือกใช้แพลตฟอร์มใด แพลตฟอร์มหนึ่ง คุณกำลังเลือกท่อของสภาพคล่อง ถ้าท่อนั้นแคบการซื้อขายของคุณอาจช้า และราคาที่ได้อาจไม่ดีที่สุด แต่ถ้าท่อนั้นกว้างและเสถียร คุณจะได้รับราคาที่สะท้อนตลาดได้แม่นยำกว่า การเข้าใจโครงสร้างนี้ทำให้คุณมองเห็นมากกว่ากราฟราคา คุณจะเริ่มถามคำถามว่าระบบนี้เร็วพอหรือไม่ และมีสภาพคล่องเพียงพอหรือไม่ เพราะในโลกการเงิน ความได้เปรียบไม่ได้มาจากการคาดเดาเสมอไป แต่มาจากโครงสร้างที่คุณเลือกใช้ ใน EP 1 เราพูดถึงคนที่หมกมุ่นกับความเร็วในระบบการเงิน วันนี้เราเห็นแล้วว่าความเร็วไม่ใช่รายละเอียดเล็กน้อย แต่มันคือฐานของอำนาจในตลาด ตลาดซื้อขายไม่ใช่คาสิโน มันคือโครงสร้างที่กำหนดว่าราคาจะเกิดขึ้นอย่างไร และเมื่อคุณเข้าใจว่าความเร็วบวกกับสภาพคล่อง เท่ากับอำนาจ คุณจะเริ่มมองเห็นตลาดผ่านเลนส์ของโครงสร้าง ไม่ใช่ผ่านเสียงรบกวนของกระแสเพียงอย่างเดียว ถ้าเรายอมรับแล้วว่าตลาดซื้อขาย คือท่อของสภาพคล่อง คำถามถัดไปคือท่อนั้นสร้างอำนาจได้อย่างไร และอำนาจนั้นกระจุกตัวอย่างไร คนส่วนใหญ่มองเห็นเพียงราคาที่วิ่งขึ้นลง แต่สิ่งที่กำหนดทิศทางในระยะยาว คือการไหลของคำสั่งซื้อขาย และการไหลนั้นไม่ได้กระจายเท่ากัน มันรวมตัวในจุดที่เร็วกว่า เสถียรกว่า และน่าเชื่อถือกว่า สัญญาณที่แทบไม่มีใครพูดถึง คือความจริงที่ว่า ตลาดไม่ได้แข่งขันกันที่ราคา แต่แข่งขันกันที่โครงสร้าง ถ้าตลาดหนึ่งมีเครื่องจับคู่ที่ตอบสนองเร็วกว่าคู่แข่งเพียงเล็กน้อย ผู้เล่นมืออาชีพจะเคลื่อนย้ายปริมาณธุรกรรมทันที และเมื่อปริมาณธุรกรรมเคลื่อนย้าย สภาพคล่องก็เคลื่อนย้ายตาม พร้อมกับอำนาจในการกำหนดราคา การเคลื่อนย้ายนี้ไม่ต้องใช้คำประกาศ มันเกิดขึ้นเงียบๆผ่านอัลกอริทึมที่เลือกเส้นทางที่มีประสิทธิภาพที่สุด ผู้เล่นระดับสูงไม่ภักดีกับแพลตฟอร์ม เขาภักดีกับความเร็วและต้นทุนที่ต่ำกว่า ดังนั้นตลาดที่ชนะจึงไม่ใช่ตลาดที่เสียงดังที่สุด แต่คือระบบที่ทำงานดีที่สุด เพื่อเข้าใจปรากฏการณ์นี้ เราต้องเข้าใจแนวคิดของสภาพคล่องเชิงเครือข่าย เมื่อมีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากในตลาดเดียวกัน การจับคู่จะเกิดขึ้นบ่อย และส่วนต่างราคาจะลดลง ส่วนต่างราคาที่แคบลงทำให้ต้นทุนการซื้อขายต่ำลง และต้นทุนที่ต่ำลงดึงดูดผู้เล่นเพิ่มขึ้นอีก นี่คือวงจรที่ขยายตัวเอง ยิ่งมีคนมาก ยิ่งดึงดูดคนมาก และยิ่งดึงดูดคนมาก ยิ่งมีสภาพคล่องสูง ในทางเศรษฐศาสตร์ นี่คือผลของเครือข่าย ที่ทำให้ผู้ชนะมักได้ส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อสภาพคล่องรวมตัวในจุดเดียว ตลาดนั้นจะกลายเป็นจุดอ้างอิงราคาของโลก ลองมองตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามีสองตลาดที่ซื้อขายสินทรัพย์เดียวกัน ตลาดที่มีปริมาณมากกว่าจะกำหนดราคาอ้างอิง ผู้ค้าจากตลาดที่เล็กกว่า จะต้องดูราคาจากตลาดที่ใหญ่กว่า เพื่อหลีกเลี่ยงการซื้อขายในราคาที่เสียเปรียบ ดังนั้นอำนาจไม่ได้อยู่ที่ป้ายชื่อของตลาด แต่อยู่ที่ปริมาณสภาพคล่องที่ไหลผ่านมัน ในโลกดิจิทัล ความเร็วทำให้วงจรนี้เร่งขึ้นอย่างมหาศาล ถ้าการจับคู่คำสั่งทำได้เร็วกว่า ผู้เล่นอัตโนมัติจะเลือกส่งคำสั่งผ่านช่องทางนั้น เมื่อผู้เล่นอัตโนมัติเพิ่มขึ้น ปริมาณธุรกรรมจะขยายตัวแบบก้าวกระโดด และทำให้ตลาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้อธิบายว่าทำไมตลาดซื้อขายดิจิทัลเติบโตเร็วกว่าโครงสร้างแบบดั้งเดิม ตลาดหุ้นแบบเดิมถูกจำกัดด้วยเวลาทำการ และข้อกำหนดทางภูมิศาสตร์ แต่ตลาดดิจิทัลเปิดตลอด 24 ชั่วโมง และเข้าถึงได้จากทุกประเทศทำให้สภาพคล่องรวมตัวได้เร็วกว่า เมื่อสภาพคล่องรวมตัวเร็วกว่า ผลของเครือข่ายจะยิ่งรุนแรง ตลาดที่ขึ้นนำจะยิ่งขึ้นนำ เพราะผู้เล่นต้องการอยู่ในจุดที่มีปริมาณสูงสุด และเมื่อจุดนั้นกลายเป็นศูนย์กลาง มันจะเริ่มมีอิทธิพลต่อทิศทางของอุตสาหกรรมทั้งหมด หากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไป เราอาจเห็นตลาดซื้อขายไม่กี่แห่งที่ครองสภาพคล่องส่วนใหญ่ของโลก นั่นหมายความว่าการตัดสินใจด้านโครงสร้างของตลาดเหล่านั้น จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้หลายล้านคน การเปลี่ยนค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อย หรือการปรับกฎการจับคู่อาจเปลี่ยนต้นทุนของผู้เล่นทั่วโลก ในอีกมุมหนึ่ง การรวมศูนย์ของสภาพคล่องอาจสร้างความเสี่ยงเชิงระบบ ถ้าตลาดหลักล่มแม้เพียงชั่วคราว ราคาสินทรัพย์ทั่วโลกอาจผันผวนทันที ดังนั้นโครงสร้างที่มีอำนาจสูง ต้องมีความทนทานสูงเช่นกัน สำหรับผู้ใช้ทั่วไป การเข้าใจสภาพคล่องเชิงเครือข่าย ช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล คุณอาจไม่สามารถควบคุมความเร็วของระบบ แต่คุณสามารถเลือกใช้ตลาดที่มีสภาพคล่องสูงกว่า และการเลือกนั้นอาจลดต้นทุนการซื้อขายได้ในระยะยาวมากกว่าการพยายามคาดเดาทิศทางราคา เมื่อคุณเข้าใจว่าอำนาจเกิดจากความเร็วและสภาพคล่อง คุณจะเริ่มมองตลาดในฐานะโครงสร้าง คุณจะถามว่าระบบนี้รองรับปริมาณมากแค่ไหน และมีความเสถียรเพียงใด เพราะในท้ายที่สุดตลาดที่ยั่งยืนคือระบบที่ทำงานได้ต่อเนื่อง ไม่ใช่ตลาดที่เสียงดังที่สุด ในตอนก่อนหน้าเราตั้งคำถามว่าตลาดซื้อขายคืออะไร ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันคือท่อที่รวบรวมและกระจายสภาพคล่อง และท่อนั้นสร้างอำนาจ เมื่อความเร็วบวกกับสภาพคล่อง ผลลัพธ์คืออิทธิพลต่อราคาทั่วโลก นี่คือโครงสร้างที่อยู่เบื้องหลังข่าวทุกวัน และเมื่อคุณเห็นโครงสร้าง คุณจะไม่หลงไปกับเสียงรบกวนของกระแสอีกต่อไป ถ้าเรายอมรับแล้วว่าตลาดซื้อขาย คือโครงสร้างพื้นฐาน คำถามถัดไปคือโครงสร้างนั้นสร้างแรงจูงใจอย่างไร และแรงจูงใจนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร ตลาดไม่ได้มีชีวิต แต่มันถูกออกแบบด้วยกฎ และกฎเหล่านั้นกำหนดว่าผู้เล่นจะเคลื่อนไหวแบบใด เมื่อกฎเอื้อให้ความเร็วมีความหมาย ผู้เล่นจะลงทุนในความเร็ว และเมื่อความเร็วเพิ่ม สภาพคล่องจะเพิ่มตาม สิ่งที่สาธารณะไม่ค่อยพูดถึงคือ ตลาดซื้อขายไม่ได้แข่งขันกันเพียงค่าธรรมเนียม แต่แข่งขันกันที่สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมที่ดีไม่เพียงรองรับปริมาณมาก แต่ต้องจัดการความเสี่ยงแบบทันที ถ้าระบบไม่สามารถควบคุมความผันผวนได้ ผู้ใช้จะสูญเสียความเชื่อมั่น และสภาพคล่องจะไหลออก ในตลาดดิจิทัล ความผันผวนเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิม เพราะคำสั่งจำนวนมากถูกส่งโดยโปรแกรมอัตโนมัติ เมื่อราคาเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย โปรแกรมอาจส่งคำสั่งเพิ่มทันที ทำให้ปริมาณขยายตัวแบบฉับพลัน ดังนั้นเครื่องจับคู่คำสั่งต้องรองรับความเร่งนี้ มิฉะนั้นระบบจะติดขัด เพื่อทำความเข้าใจความเร่งนี้ เราต้องแยกคำว่าสภาพคล่องออกเป็นสองชั้น ชั้นแรกคือสภาพคล่องที่มองเห็น ซึ่งคือคำสั่งซื้อขายที่แสดงบนหน้าจอ ชั้นที่ 2 คือสภาพคล่องที่พร้อมจะเข้ามาเมื่อเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้น ผู้เล่นมืออาชีพมักไม่วางคำสั่งทั้งหมดไว้ล่วงหน้า แต่ใช้ระบบที่รอจังหวะ เมื่อราคาขยับเข้าใกล้ระดับที่ต้องการ คำสั่งจะถูกส่งเข้ามาในเสี้ยววินาที ดังนั้นตลาดที่เร็วกว่าจะสามารถดึงสภาพคล่องแฝงเหล่านี้ออกมาได้ก่อน นี่คือจุดที่ความเร็วไม่ใช่เพียงเรื่องประสิทธิภาพ แต่มันคือเครื่องมือดึงสภาพคล่อง ตลาดที่ตอบสนองเร็ว จะเห็นปริมาณเพิ่มขึ้นทันที เมื่อเกิดความเคลื่อนไหว และเมื่อปริมาณเพิ่ม ตลาดนั้นจะกลายเป็นศูนย์กลาง อ้างอิงราคาโดยอัตโนมัติ การเติบโตของตลาดดิจิทัล จึงไม่ได้เกิดจากความนิยมเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการออกแบบแรงจูงใจ ถ้าตลาดให้ส่วนลดค่าธรรมเนียม แก่ผู้สร้างสภาพคล่อง ผู้เล่นจะถูกจูงใจให้วางคำสั่งมากขึ้น เมื่อคำสั่งเพิ่มส่วนต่างราคาจะลดลง และตลาดจะน่าสนใจยิ่งขึ้น แรงจูงใจเหล่านี้ทำให้เกิดการแข่งขันเชิงโครงสร้าง ตลาดหนึ่งอาจลดค่าธรรมเนียม เพื่อดึงดูดผู้เล่นอีกตลาดอาจลงทุนในระบบเพื่อเพิ่มความเร็ว ผู้ชนะจึงไม่ใช่ผู้ที่โฆษณาดังที่สุด แต่คือผู้ที่ออกแบบสมดุลระหว่างความเร็ว ต้นทุน และความเสถียรได้ดีที่สุด เมื่อสมดุลนี้เกิดขึ้น วงจรของเครือข่ายจะเร่งตัว ผู้ใช้มากขึ้นนำไปสู่สภาพคล่องมากขึ้น สภาพคล่องมากขึ้นนำไปสู่ราคาที่แม่นยำขึ้น และราคาที่แม่นยำขึ้นทำให้ตลาดนั้นถูกใช้เป็นฐานอ้างอิงในระดับสากล หากตลาดใดสามารถรวมสภาพคล่องส่วนใหญ่ไว้ได้ ตลาดนั้นจะมีบทบาทใกล้เคียงสถาบันการเงินขนาดใหญ่ การปรับกฎเล็กน้อยในตลาดนั้นอาจส่งผลต่อผู้เล่นทั่วโลก ดังนั้นการกำกับดูแลตลาดดิจิทัล จะกลายเป็นประเด็นสำคัญ เพราะอำนาจไม่ได้กระจายเท่ากัน ในอนาคตเราอาจเห็นการผสานระหว่างตลาดดั้งเดิมและตลาดดิจิทัล สถาบันการเงินแบบเก่าอาจเชื่อมต่อกับโครงสร้างที่เร็วกว่า เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน และเส้นแบ่งระหว่างตลาดหุ้น กับตลาดดิจิทัลอาจค่อยๆเลือนหายสำหรับผู้ฟังการเข้าใจกลไกนี้ทำให้คุณเห็นมากกว่าคำว่าเก็งกำไร คุณจะเริ่มสังเกตว่าตลาดใดมีสภาพคล่องลึกและตลาดใดมีความผันผวนสูงเพราะปริมาณบาง ความเข้าใจนี้ช่วยให้คุณประเมินความเสี่ยงได้แม่นยำกว่า โดยไม่ต้องพึ่งอารมณ์ เมื่อคุณเข้าใจว่าโครงสร้างกำหนดพฤติกรรม คุณจะเลิกโทษตลาดว่าไม่ยุติธรรมโดยไม่มีเหตุผล คุณจะถามว่ากฎใดทำให้ผลลัพธ์เป็นเช่นนั้น และใครได้ประโยชน์จากกฎนั้น เพราะในโลกการเงิน การเข้าใจกฎสำคัญกว่าการเดาทิศทางราคา ก่อนหน้านี้เราได้ตั้งคำถามว่าตลาดซื้อขาย คือคาสิโนหรือไม่ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันคือโครงสร้างที่ออกแบบแรงจูงใจ และดึงสภาพคล่องเข้าหาตัว เมื่อความเร็วรวมกับสภาพคล่อง อำนาจจะค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยไม่ต้องประกาศ และเมื่อคุณเริ่มเห็นการก่อตัวนั้น คุณจะเข้าใจว่าตลาดไม่ได้วุ่นวายอย่างไร้เหตุผล แต่มันเคลื่อนไหวตามโครงสร้างที่ถูกออกแบบไว้แล้วอย่างแนบเนียน ถ้าอำนาจเกิดจากความเร็วและสภาพคล่อง คำถามถัดไปคือ อำนาจนั้นกระจุกตัวหรือกระจายตัว ในทางทฤษฎี ตลาดดิจิทัลดูเหมือนเปิดกว้าง ใครก็สามารถสร้างแพลตฟอร์มใหม่ได้ แต่ในทางปฏิบัติ สภาพคล่อง มักไหลเข้าสู่จุดที่มีปริมาณสูงสุด และจุดนั้นจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ความได้เปรียบของผู้ที่มาก่อน เมื่อแพลตฟอร์มหนึ่งสะสมสภาพคล่องได้มากพอ ผู้เล่นใหม่จะลังเลที่จะย้ายไปยังตลาดที่ปริมาณบางกว่า เพราะการซื้อขายในตลาดที่บางกว่า อาจทำให้ราคาผันผวนมากกว่า และต้นทุนสูงกว่า ดังนั้นแม้เทคโนโลยีจะเปิดโอกาสให้เกิดผู้เล่นรายใหม่ แต่แรงดึงดูดของสภาพคล่องทำให้การแข่งขันไม่เท่าเทียม ผู้ที่มีสภาพคล่องมากที่สุดจะกลายเป็นจุดอ้างอิงราคา และเมื่อกลายเป็นจุดอ้างอิง ผู้เล่นทั่วโลกจะต้องมองมาที่เขา ในตลาดหุ้นแบบดั้งเดิม โครงสร้างมักกระจายตามประเทศ ตลาดหนึ่งกำหนดราคาหุ้นของบริษัทในประเทศนั้น และเชื่อมต่อกับตลาดต่างประเทศผ่านกลไกเฉพาะ แต่ในตลาดดิจิทัล สินทรัพย์เดียวกัน สามารถซื้อขายได้ทั่วโลกในแพลตฟอร์มเดียว นี่ทำให้เกิดการรวมศูนย์ของสภาพคล่องในระดับสากล ผู้ใช้จากหลายทวีปเข้ามาในท่อเดียวกัน และสร้างปริมาณมหาศาล เมื่อปริมาณมหาศาลรวมอยู่ในจุดเดียว การกำหนดราคาจะเกิดขึ้นที่นั่นก่อน ผลกระทบของการรวมศูนย์นี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกคือราคาสะท้อนข้อมูลได้เร็ว และต้นทุนการซื้อขายลดลง ด้านลบคือความเสี่ยงเชิงระบบเพิ่มขึ้น เพราะหากจุดศูนย์กลางหยุดทำงาน ผลกระทบจะกระจายทันที เมื่อแพลตฟอร์มหนึ่งกลายเป็นศูนย์กลางสภาพคล่อง มันจะเริ่มขยายบริการ จากตลาดซื้อขายพื้นฐาน สู่การให้สินเชื่อ การซื้อขายล่วงหน้า และผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อน การขยายนี้ไม่ใช่เพียงการเพิ่มรายได้ แต่คือการฝังตัวลึกลงในระบบการเงินดิจิทัล เมื่อผู้ใช้ฝากสินทรัพย์ไว้ในแพลตฟอร์มเดียว และใช้บริการหลายประเภทในที่เดียว การย้ายออกจะยิ่งยากขึ้น เพราะต้นทุนในการเปลี่ยนแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้น นี่คือแรงเฉื่อยเชิงโครงสร้างที่ทำให้ศูนย์กลางยิ่งมั่นคง ในจุดนี้ ความเร็วเพียงอย่างเดียวไม่พอ ความน่าเชื่อถือและการกำกับดูแลจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะเมื่อแพลตฟอร์มมีอิทธิพลต่อราคาทั่วโลก ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจกลายเป็นวิกฤตใหญ่ ในอนาคตเราอาจเห็นการเจรจาระหว่างรัฐกับแพลตฟอร์มที่มีสภาพคล่องสูง รัฐต้องการความโปร่งใสและการควบคุมความเสี่ยง แพลตฟอร์มต้องการรักษาความเร็วและประสิทธิภาพ จุดสมดุลระหว่างสองฝ่ายจะกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรม ถ้าการกำกับดูแลหนักเกินไป ความเร็วอาจลดลง แต่ถ้าไม่มีการกำกับดูแลเลย ความเสี่ยงอาจสะสมจนเกิดปัญหาในวงกว้าง สำหรับผู้ฟัง การเข้าใจการรวมศูนย์ของสภาพคล่อง ช่วยให้ประเมินความเสี่ยงได้ดีขึ้น ถ้าคุณถือสินทรัพย์ในแพลตฟอร์มที่เป็นศูนย์กลาง คุณได้ประโยชน์จากสภาพคล่องสูง แต่คุณก็รับความเสี่ยงเชิงระบบที่มากขึ้นด้วย การกระจายความเสี่ยงจึงไม่ใช่เพียงการถือสินทรัพย์หลายประเภท แต่รวมถึงการพิจารณาว่า โครงสร้างที่คุณพึ่งพามีความทนทานเพียงใด เพราะในโลกที่ความเร็วสร้างอำนาจ โครงสร้างที่มั่นคงคือสิ่งที่ปกป้องผู้ใช้ ช่วงต้นเราพูดว่าตลาดซื้อขายคือท่อของสภาพคล่อง ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ท่อนั้นสามารถกลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจ เมื่อความเร็วรวมกับสภาพคล่อง และรวมกับการรวมศูนย์ ผลลัพธ์คืออิทธิพลระดับโลก และเมื่อคุณมองเห็นการรวมศูนย์นั้น คุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า ใครควบคุมท่อ และท่อนั้นควรอยู่ภายใต้กติกาแบบใดในโลกการเงินยุคใหม่ ถ้าเราย้อนกลับไปยังจุดตั้งต้นของตอนนี้ เราเริ่มจากคำถามง่ายๆว่า ตลาดซื้อขายคือคาสิโนหรือไม่ และตอนนี้เรารู้แล้วว่าคำตอบลึกกว่านั้นมาก ตลาดซื้อขายคือโครงสร้างพื้นฐานที่จัดระเบียบคำสั่งซื้อและขาย และทำหน้าที่ค้นหาราคาของโลก มันไม่ใช่สถานที่ที่สร้างความผันผวน แต่มันคือสถานที่ที่สะท้อนแรงกดดันของอุปสงค์และอุปทาน สิ่งที่ทำให้ตลาดหนึ่งมีอำนาจเหนืออีกตลาดหนึ่ง ไม่ใช่คำโฆษณา แต่คือความสามารถในการรวบรวมสภาพคล่อง เมื่อคำสั่งซื้อขายจำนวนมากรวมตัวในจุดเดียว ราคาที่เกิดขึ้นในจุดนั้นจะกลายเป็นราคาที่ผู้อื่นอ้างอิง และเมื่อผู้อื่นอ้างอิงราคานั้นซ้ำๆ จุดนั้นจะกลายเป็นศูนย์กลางโดยปริยาย กระบวนการนี้ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มันเกิดขึ้นผ่านพฤติกรรมของผู้เล่น ผู้เล่นต้องการต้นทุนต่ำ ต้องการการจับคู่ที่รวดเร็ว และต้องการความแน่นอนของระบบ ดังนั้น เขาจะเลือกตลาดที่ตอบโจทย์เหล่านี้ดีที่สุด และการเลือกนั้นจะตอกย้ำอำนาจของตลาดนั้น เมื่อศูนย์กลางของสภาพคล่องเกิดขึ้น ตลาดจะไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ซื้อขาย มันจะเริ่มมีบทบาทคล้ายสถาบันการเงิน เพราะผู้ใช้ฝากทรัพย์สิน และทำธุรกรรมจำนวนมากในที่เดียว ความไว้วางใจจึงไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความมั่นคงของโครงสร้างโดยรวม โครงสร้างนี้ประกอบด้วย เครื่องจับคู่คำสั่งที่รวดเร็ว ระบบบริหารความเสี่ยงที่ทำงานทันที และการกำกับดูแลที่ชัดเจน หากส่วนใดส่วนหนึ่งอ่อนแอ ความเชื่อมั่นจะสั่นคลอน และเมื่อความเชื่อมั่นสั่นคลอน สภาพคล่องจะไหลออกเร็วกว่าที่มันไหลเข้า ความเร็วบวกกับสภาพคล่อง จึงไม่ใช่เพียงสูตรคำพูด แต่มันคือแรงขับของอุตสาหกรรม ตลาดที่เร็วกว่า ดึงดูดสภาพคล่องมากกว่า และสภาพคล่องมากกว่า สร้างอำนาจในการกำหนดราคา อำนาจนี้ไม่ได้แสดงผ่านเสียงดัง แต่มันแสดงผ่านการที่ผู้อื่น ต้องมองมาที่คุณก่อนตัดสินใจ ในโลกดิจิทัล วงจรนี้เร่งตัวอย่างรวดเร็ว การเข้าถึงจากหลายประเทศทำให้สภาพคล่องรวมตัวได้เร็วกว่าโครงสร้างแบบเดิม และเมื่อรวมตัวได้เร็วกว่า ผลของเครือข่ายจะยิ่งแข็งแรงขึ้น หากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไป เราอาจเห็นตลาดซื้อขายบางแห่ง มีบทบาทเทียบเท่าสถาบันการเงินขนาดใหญ่ การตัดสินใจเชิงโครงสร้างของตลาดเหล่านั้น เช่นการปรับกฎหรือค่าธรรมเนียมจะส่งผลต่อผู้เล่นทั่วโลก ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างตลาดกับหน่วยงานกำกับดูแลจะกลายเป็นประเด็นสำคัญในอนาคต เราอาจเห็นการผสานระหว่าง ตลาดดั้งเดิมกับตลาดดิจิทัล สถาบันการเงินอาจนำเทคโนโลยีความเร็วสูงมาใช้ ขณะที่ตลาดดิจิทัลอาจยอมรับกรอบกำกับดูแลมากขึ้น ผลลัพธ์จะไม่ใช่การแทนที่กัน แต่คือการปรับสมดุลของโครงสร้างการเงิน สำหรับผู้ฟัง สิ่งสำคัญไม่ใช่การพยายามทำนายราคาทุกวัน แต่คือการเข้าใจว่าคุณกำลังพึ่งพาโครงสร้างใดในการทำธุรกรรม เมื่อคุณเข้าใจโครงสร้าง คุณจะประเมินความเสี่ยงได้จากความเสถียรและสภาพคล่อง ไม่ใช่จากกระแสข่าว คุณอาจไม่สามารถควบคุมความเร็วของระบบ แต่คุณสามารถเลือกใช้ระบบที่เร็วและมีสภาพคล่องสูง การเลือกนั้นคือการเลือกโครงสร้าง และโครงสร้างนั้นมีผลต่อผลลัพธ์ระยะยาวของคุณ เพราะในโลกที่ข้อมูลเคลื่อนที่เร็ว ผู้ที่เข้าใจท่อของสภาพคล่อง ย่อมได้เปรียบ ตอนต้นของตอนนี้ เราตั้งคำถามว่าตลาดซื้อขายคือคาสิโนหรือไม่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันคือโครงสร้างพื้นฐานที่กำหนดการค้นหาราคาของโลก ความเร็วรวมกับสภาพคล่อง ก่อให้เกิดอำนาจ และอำนาจนั้นกำหนดทิศทางของตลาด เมื่อคุณเห็นโครงสร้าง คุณจะไม่หลงกับเสียงรบกวน คุณจะมองตลาดผ่านกลไกที่ขับเคลื่อนมัน และนั่นคือหัวใจของการเข้าใจโลกการเงินยุคใหม่
See the structure, not the noise.
ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stay humble.